ครับ พร้อมนะครับนักเรียน ให้สามแนะนำตัวยังครับ อ่าเรียบร้อยนะครับโอเคครับ ข้อที่หนึ่งครับ เพราะเหตุใด จึงมีการขนานนามอาณาจักรแรกของอิสลามหลังการปกครองของคอลิฟะห์ทั้งสี่ว่าอุมาวียะห์ เพราะเหตุใดจึงมีการขนานนามอาณาจักรแรกของอิสลามหลังจากการปกครองของคอลิฟะห์ทั้งสี่ว่าอุมาวียะห์
เพราะพาดพิงไปยังปู่ของท่านมุอาวิยะห์หรือเปล่า
ชื่ออะไรอ่ะ
มีเอ่อชื่อมุอาวิยะห์บุตรอบีส
มุอาวิยะตุบนุอบีซุฟยานซอคริบนีฮารบิบนีอุมัยยะห์ค่ะ
โอ้โห
ชื่อเดียวครูก็ให้แล
โอ้เค
ว
สิบคะแนนนะครับพอพาดพิงไปยังปู่คนที่สามนะครับของมุอาวิยะห์ก็คือชื่อว่าอุมัยยะห์นั่นเองนะครับ สิบคะแนนนะครับข้อต่อไปข้อที่สองครับ เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นเมื่อมีการแต่งตั้งยาซีดบุตรมุอาวิยะห์ให้เป็นคอลิฟะห์ เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นนะครับเมื่อมีการแต่งตั้งยาซีดบุตรมุอาวิยะห์ให้เป็นคอลิฟะห์
ชาวเมืองกูฟะห์ไม่ยอมรับการเป็นคอลิฟะห์ของยะซีดบุตรมุอาวิยะห์ พวกเขาได้ส่งหนังสือเชิญอัลอัลฮุเซนบุตรอาลี ให้มายังเมืองกูฟะห์ เพื่อให้สัตยาบันเป็นคอลิฟะห์ซึ่งอัลฮะเซนได้ตอบรับคำเชิญนั้น
พอแล้วครับ
โอเคให้แล้วจ้ะให้แล้วนะโอ้โหลูก
สิบคะแนน นะครับข้อที่สามครับ ยุคทองของราชวงศ์อุมาวียะห์ อยู่ในสมัยคอลิฟะห์ท่านใด และด้วยเหตุผลใดจึงได้รับการขนานนามเช่นนี้ ยุคทองของราชวงศ์อุมาวียะห์อยู่ในสมัยคอลิฟะห์ท่านใด และด้วยเหตุผลใดจึงได้รับการขนานนามเช่นนี้
อยู่ในยุคของอัลวะลิดบุตรอับดุลมาลิกค่ะ ที่เรียกเพราะเหตุนี้เพราะว่าเป็นยุคที่เขานั้นอาณาจักรอิสลามขายขยายได้ไปใหญ่ที่สุดก็คือตอนเหนือจดเมืองคุรอซานและบุคอรอทางทิศตะวันตก สเปนโมร็อกโกแล้วก็แอฟริกาเหนือทางทิศตะวันออกก็คืออินเดียจีน แล้วเขาก็มีการปฏิรูปงานด้านต่างๆ เช่นการพัฒนาสาธารณูปโภค
น่าจะพอแล้ว
ลูกจ๋าแค่ทุกสารทิศครูก็ให้แล้วลูก
สิบคะแนนนะครับ ข้อต่อไปครับข้อที่สี่งานชิ้นสำคัญของคอลิฟะห์อุมัรบินอับดุลอาซีซที่เริ่มจากครอบครัวคืออะไรงานชิ้นสำคัญของคอลิฟะห์อุมัรบินอับดุลอาซีซที่เริ่มมาจากครอบครัวคืออะไร
เริ่มจากครอบครัวคือการคืนของขวัญของกำนัลและทรัพย์สินมีค่าทั้งของครอบครัวตัวเองของเครือญาติคืนสู่บัยตุลมานค่ะ
สิบคะแนนครับ นะครับการคืนทรัพย์สินของกำนันครับไปยังคลังแผ่นดินหรือใบตุนมานนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้าครับการแปลตำราและบันทึกต่างๆของพวกโรมัน ไบเซนไทน์เป็นภาษาอาหรับเกิดขึ้นในยุคของใคร การแปลตำราและบันทึกต่างๆของโรมันหรือไบเซนไทน์เป็นภาษาอาหรับเกิดขึ้นในยุคของใคร
ฮิชามบุตรอับดุลมาลิกค่ะ
ต้องครับ
สิบคะแนนนะครับ ข้อที่หกนะครับสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นบุคลิกภาพของผู้ใด นะครับเป็นชายหนุ่มของราชวงศ์อับบาซียะห์มีความอดทนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเชี่ยวชาญการทหารมีความรู้ศาสนาท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่ม สัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นบุคลิกภาพของผู้ใด เป็นชายหนุ่มของราชวงศ์อับบาซียะห์มีความอดทนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเชี่ยวชาญการทหารมีความรู้ศาสนาท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่ม
อับดุลลอฮ์อัลมะมูนค่ะ
สิบคะแนน ข้อที่เจ็ดครับ คอลิฟะห์อัลมุอ์ตะซิมบิลละห์ มีวิธีการบริหารกองทัพอย่างไรคอลิฟะห์อัลมุอ์ตะซิมบิลละห์มีวิธีการบริหารกองทัพอย่างไร
เขาเป็นคนแรกที่ใช้กองทหารผสมระหว่างชาวเติร์กและก็ชาวอาหรับค่ะ
สิบคะแนนครับ ข้อที่แปดครับ เพราะเหตุใดคอลิฟะห์อัลกอฮิรบิลละห์จึงถูกขนานนามว่าคอลิฟะห์ที่มีพฤติกรรมเลวทรามที่สุด เพราะเหตุใดคอลิฟะห์อัลกอฮิรบิลละห์จึงถูกขนานนามว่าคอลิฟะห์ที่มีพฤติกรรมเลวร้ายที่สุด
เพราะ
เลวทรามที่สุด
เพราะเขาติดสุราการละเล่นแล้วก็อนุญาตให้ดื่มขายเหล้าองุ่นได้ค่ะ
สิบคะแนนครับ ข้อถัดไปครับข้อที่เก้า ในสมัยการปกครองคอลิฟะห์ท่านใดที่เป็นยุคเสื่อม ของสงครามครูเสดอัสซอลีอัสซอลิบียูน ในสมัยการปกครองคอลิฟะห์ท่านใดที่เป็นยุคเสื่อมของสงครามครูเสดอัสซอลิบียูน ชื่อครับ
อะห์มัด อันนาซิร ลิดีนิลละห์
สิบคะแนน คอลิฟะห์อะห์มัด
มีออกท่าเลยนะครับ
อัลมุสตัสฮิรบิลละห์นะครับ ข้อสุดท้ายครับ การตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องใดของอับดุลลอฮ์อัลมุอ์ตะซิมบิลละห์เป็นเหตุให้กองทัพมองโกลเข้ามาพิชิตนครแบกแดดได้ การตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องใดของอับดุลลอฮ์อัลมุอ์ตะซิมบิลละห์เป็นเหตุให้กองทัพมองโกลเข้ามาพิชิตนครแบกแดดได้
คือการแต่งตั้งอิบนุลอัลกอมีเป็นรัฐมนตรีในยุคของเขาค่ะ
สิบข้อร้อยคะแนนเต็มครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์